กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับผม มาร์คอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วครับ ซึ่ง เครื่องยนต์ผมติด ผมขออนุญาต เปลี่ยนรถเป็นรถนี้จาก เยอรมัน รถนี้ ใส่ไป ผมติด โอ้ shit
ว้าว เกมนี้ส่งกาชาให้ฉัน 7,077
โอเค ด้วย โอ้ ประตู ว้าย ไม่อยาก ดี ถอยหลัง ล้อโดนไหมล่ะ ว้าวว้าวว้าว shit มีแต่ไล่ที่ 9% ไม่ อะไรวะ สิบ100ก็เป็นอะไรโว้ shit เลย ซื้อมาตั้งแพงซื้อมาตั้ง50,000 บาท อะไรเนี่ย ตบไม่ตอบสนองอะไรทั้งนั้น
คุณต้องเลือกหอยทากซุนหงอคงสำหรับการเปลี่ยนอาชีพ ถ้าคุณเลือกซอโรนจากเส้นทางสุดโต่ง
คลิกโอเค เออ มาถึงแล้วก็ไปเลย เราจะไปที่ไหนกันดี วันนี้เราจะขับผ่าน อะไรกันนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวมา ขับรถเสร็จ เราก็ต้อง ไปตกปลา เก็บตกปลาตำนาน Ultimate Fisher Fish สามารถโหลดได้ใน Play Store อุ๊ยสปริงก่อนแหละ เลือดได้อย่างน้อยก็ได้เงิน เย้มีวันหนึ่งแล้ว จะไปซื้อตอนเลเวล 6 มาดู
แจ็คสเปโร่
ว้าว เกมนี้ส่งกาชาให้ฉัน 7,077 ครั้งเลยนะเนี่ย
อะไรนะ กาชา 7,777 ครั้งเลยเหรอ
โอเค เดี๋ยวค่อยไปต่อทีหลังนะ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ไกลอยู่ ไกลอยู่ ปลาเล็ก ปลาเล็กเลย ปลาไพปะ เอ้ย ปลาไพจริงด้วย เอ้ย เล็กๆ ปะ เออ ตกนานเลยแหละ มาด้านนี้แหละ ปลาเล็ก เดี๋ยว ปลาใหญ่ปะเนี่ย ปลาเล็กหัว โอ้ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ไปได้เลยฟิตเนส ปลาเพิร์ช 1 โล เก็บ ผมมีปลาเพิร์ชสองตัว หรือว่าคือปลาคอนนะครับ ผมเรียนรู้จากการตกปลานี่แหละ โอ้ ปลาใหญ่ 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 ปลาเล็ก ปลาเล็ก เน็ตมา ปลาเพิร์ชอีกแล้ว เพื่อนผมเคยบอกว่าใช้เหยื่อนี่น่าจะตกปลาใหญ่ได้ดี แต่เพื่อนอยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยวอีก 10 วันเดี๋ยวผมต้องไปเยี่ยมเขา ปลาใหญ่ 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 ปลากี่กิโลเนี่ย ว้า ปลาเพิร์ชกี่กิโลเนี่ย 2 กิโล มันเล็กกว่าปลาเพิร์ชที่ผมจับได้ แต่กระเป๋าใกล้เต็มแล้ว ตกไปตัวนึงแล้วก็ขายปลา ว่า 2 กิโลเนี่ยขายปลาได้ดีมากเลย ไอ้พูดจริงนะ ผมไม่ได้โกหก ก็เขาอยู่หัวเนาะ ก็เขาเวียนหัวเนาะ หากิน หากิน ปลาเล็ก ปลาเพิร์ชอีกแล้ว เออ นี่ก็จะเป็นปลาสุดท้าย แต่ก็ไม่ท้ายสุด ว่า นอนอยู่ นอนเพราะว่าปวดหัว ไม่เคยกินข้าว ก็ปวดหัวไง ก็ปวดหัวนี่แหละ ก็ปวดหัว อ๋อ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ก็ตอนเที่ยงก็ทำขนมจีนกินอะ ก็กินเหมือนเดิมนี่แหละ โอเค แค่นี้นะ บาย โทรมาหาเฉยๆ หาปลาก่อนนะคะ เมื่อกี้คุยกับพี่
This is day one of trying to get another ghost foil for my collection. Foil rare. Let's grab some packs and open these bad boys up.
โอเค ผมว่าไปเล่น Roblox ดีกว่า แอสตราฮะ Blox Fruits เรเวดี้ รีครีเอชั่น มาดูกันเกมนี้ Blox Fruits บัตเรดี้กูส อะไรเนี่ย Recreation เขาบอก แล้วทำไมผมเกิดมาตรงนี้ ผมเผาเลยเนี่ย มันไปเผาตอน ช่วยด้วย ช่วยด้วย หมูเด้งจมน้ำ ช่วยด้วย หมูเด้งจมน้ำ แหลก แหลกเป็นพิเศษ ผม มาดิ สวัสดีครับ ออร่า เลิร์น มา โอเค สีดำ <laughs> วิ่งอย่างเร็ว ดักเบด
ประกันชีวิตจะมาให้ห้อง VIP
โอ้ shit เบดมันล้านอยู่เหรอ
ประกันชีวิตมันก่อน
นะ
ประกันชีวิตเอาที่ในห้องกันหมด อะไรพวก
ชับ Oh my gosh, shit, little boy.
เพราะแต่ถ้าเป็นเอกชนก็ได้หมดจ้า
กินกับรออะไร มังกรขนาดนี้
มันเป็นประกันชีวิต
แหลกแน่นอน นอนแน่แหละ Ability Teacher ขอยิงหาง ไอ้จัม เลิร์น ครับ โอเค ครั้งนี้เจอกล่อง Kraus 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 อาริตบอย Kraus Kraus มาสเตอรี่เพิ่ม เปี้ยง ตาย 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 แป๊บนึง setting fast mode ด่วน โอเค ผมยอมรับว่ามันเป็นดินน้ำมันนะ อ๋อ เออ ไปละ กำอี้ดิตัวบอยไปกัน ตาย ตาย นี่มันชั้นไหนเนี่ย Oh, what the? I don't know.
ก็มาจิ้มนอกกันนี่เกี่ยวกับเจ้า
Close. ไม่
มันบ่ได้กินสด บัดเผาบัดหยังนะ มันไปปิ้งไปย่างไปต้มไป
Ich bin doch Metronome. กรงเล็บไฟ อะไร โอ้ ซ่า
ของน้อง ของน้องแล้วจ้ะ เออ ใกล้แล้วจ้ะ ขึ้นมือจ้ะ
เมื่อกี้
นะ
โอ้ โอ้ อีดิเตอร์ ไอ้ฟาเตอร์ Standing.
แต่แป้งได้อะไรอย่างน้องไม่แห้งอ่ะ แป้งพื้นนะ
โอ้ ใช้ได้
นี่จะว่า
เอาไหมล่ะ เอา อี
ก็บอกถึงนี้ไปเจอพออยู่
<laughs> ขอจบเป็นคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วย บายครับ บาย เจอกันคลิปหน้า ไม่ได้ลงคลิปนานเลยนะสิ บ๊ายบาย